FC สอบถามมานะครับว่าทำ IF เนี่ย มีคนบอกว่าจะทำให้ภูมิคุ้มกันตกจริงหรือเปล่า เรามาดูก่อนนะครับว่า IF เนี่ยคืออะไร IF ย่อมาจาก Intermittent Fasting นะครับ ก็คือการหยุดกินเป็นช่วงๆ ที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าระบบร่างกายของมนุษย์ของเราเนี่ย เราจะต้องใช้ไขมันและก็ใช้พลังงานจากแป้งและน้ำตาลนะครับ สองอย่างเนี้ย จะใช้เมื่อไหร่นะครับ เมื่อช่วงที่เรากินเนี่ยเราใช้พลังงานจากแป้งและน้ำตาล แล้วก็ถ้ามันเหลือเนี่ย ก็จะเก็บไปเป็นไขมันสะสมนะครับ เมื่อเรากินเสร็จแล้ว เก็บไขมันสะสมเสร็จแล้ว ร่างกายก็จะสลับไปใช้พลังงานจากไขมันนะครับ ก็คือช่วงที่เราหยุดกินนะครับ ดังนั้นในระยะเวลาที่ผ่านมา 4-50 ปีมานี้นะครับ มีคนที่มีน้ำหนักเกินมากขึ้นนะครับ เกิดจากการที่กินอยู่ตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่ช่วงตื่นนอนมานะครับ ก็กินน้ำหวานนะครับ พอถึงมื้อข้าวก็กินข้าวกินอาหาร ในระหว่างมื้อก็กินน้ำหวานกินขนมนะครับ จนไปถึงมื้อกลางวันก็กินข้าวกินอาหาร มื้อเที่ยงไปถึงมื้อเย็นนะครับ ก็กินในระหว่างมื้อกินผลไม้ขนมน้ำหวานนะครับ และมื้อเย็นไปถึงมื้อดึกเนี่ยบางทีก็มีกินนมกินอาหารพวกนี้ ช่วงที่เรากินครับร่างกายจะสะสมไขมันอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่มีเวลาที่ร่างกายจะได้ใช้ไขมันเลย เพราะว่าร่างกายจะใช้ไขมันตอนที่เราหยุดกิน เขาก็เลยบัญญัติศัพท์ขึ้นมาครับว่า intermittent fasting intermittent แปลว่าช่วงช่วงนะครับ เป็นช่วง ส่วน fasting แปลว่าการหยุดกินนะครับ หยุดกินเพื่อให้ร่างกายได้ดึงไขมันสะสมมาใช้ เมื่อร่างกายดึงไขมันสะสมมาใช้มากกว่าสะสมไขมันนะครับ ก็จะทำให้น้ำหนักเราลงจากไขมันที่ลดลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำ IF นะครับทำแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ภูมิคุ้มกันเนี่ยอันที่ 1 เป็นมาแต่กำเนิดนะครับ คือในร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว อันที่ 2 เป็นภูมิคุ้มกันที่รับมาจากข้างนอกนะครับ ก็คือเราไปสัมผัสสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคนะครับ เราก็จะ จำนะครับว่าเชื้อโรคชนิดนี้เป็นอันตรายต่อร่างกาย และร่างกายก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับ ส่วนอันที่ 3 เป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายรับมาจากข้างนอกเลยนะครับ อย่างเช่นเรา ฉีดวัคซีนที่เป็นตัวภูมิคุ้มกันเลย นะครับ อย่างวัคซีนที่เราจะเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับ เวลาเราถูกหมากัดนะครับ เราไปหาหมอเนี่ย จะมีวัคซีนอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือฉีดแล้วภูมิคุ้มกันค่อยสร้างนะครับ แบบที่ 2 คือเป็นภูมิคุ้มกันเลยที่ฉีดเข้าไปแล้วก็สามารถออกฤทธิ์ได้เลยนะครับ ก็คือออกฤทธิ์เป็นภูมิคุ้มกันของเราได้เลย อันนั้นเป็นภูมิคุ้มกันที่เรียกว่ารับมาได้เลยนะครับ โดยที่ร่างกายไม่ต้องสร้างนะครับ จะมีอยู่ 3 อย่างนี้นะครับ ดังนั้นจะเห็นนะครับว่า IF กับภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลยครับ มีเกี่ยวข้องกันอย่างเดียวนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ทำ IF แล้วน้ำหนักเราสูงขึ้นเยอะๆนะครับ ไขมันเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ยภูมิคุ้มกันเราจะลดต่ำลงครับ นี่คือคำตอบนะครับว่า ทำ IF จะทำให้ภูมิคุ้มกันตกไหม คำตอบคือไม่เกี่ยวนะครับ แต่ถ้าเราน้ำหนักสูงนะครับ น้ำหนักเยอะๆถ้าเราอ้วนพูดง่ายๆนะครับ ภูมิคุ้มกันเราจะตก ถ้าไม่ทำ IF ให้ลดน้ำหนักหรือว่าไม่ลดน้ำหนักเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะตกนะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าทำ IF นะครับทำให้ IF ทำให้น้ำหนักลดลง กลายจะเป็นทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นมากกว่านะครับ นี่เป็นคำตอบนะครับ IF ไม่ได้ทำให้ภูมิคุ้มกันตกนะครับ ใครที่สนใจลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็อยากจะลดแบบวิธีธรรมชาติ คือใช้ระบบร่างกายของเราเนี่ยแหละครับ ในการลดน้ำหนักในการดึงไขมันสะสมมาใช้ ไม่ต้องกินอาหารที่มันผิดปกตินะครับ สามารถกินอาหารในชีวิตประจำวันได้ แต่ว่าเราเลือกกินตัวไหน เลือกกินยังไง ปริมาณเท่าไหร่นะครับ และก็ทำ IF อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ โดยที่ไม่เหนื่อยไม่เพลียนะครับ แล้วก็เข้ากับกิจวัตรประจำวันของเรา อย่างเช่นบางคนที่ทำงานเป็นกะนะครับ เลิกไม่เป็นเวลา ทำงานช่วงกลางคืนก็สามารถทำ IF ได้ อายุเท่าไหร่ก็ทำได้นะครับ แล้วก็มีโรคประจำตัวอยู่นะครับ ก็สามารถปรึกษากับผมในกลุ่มได้นะครับทำ IF ช่วงเวลาใด ที่ทำได้และไม่มีผลเสียนะครับ กับโรคประจำตัวของเรานะครับ สามารถแอดไลน์นะครับ ดูในรายละเอียด ได้เลยนะครับ